รับเชิญท่านแรกนะครับผม พระเอกรักยิ้มเสมาเพชร ออกคารวะรับใช้ท่านผู้ชมด้านหน้าเวที ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับผมกราบเรียนเชิญนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมมาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันนะครับ
น้อง ดิษพงษ์ เห็นค่า ได้กลับมา อีกครั้ง น้องต้นรัก เห็นค่า กลับมาอีกครั้ง อยากให้ น้องดังได้ ดี กราบแม่เนื้อนิ่ม รักยิ้มคนนี้ อยากให้น้อง นั้นมีดังหมาย อีกหนึ่งวันดี Happy Birthday ให้สุขโข ก็เก วันเกิด ด้วยพรได้ล้ำ คำได้เลิศ พรที่ล้ำด้วยคำที่เลิศ ให้น้องเอ็ก ประเสริฐสดใส ไม่ว่าเงินล้าน หรือร่ำรวย ตั้งใจ นำมาช่วย น้อ ชาย
ขอบคุณ พี่เอกรักยิ้มครับ
ทำไมออกมาไม่เรียกมา
และติดตามไปด้วยเพื่อนรักเพื่อนแจ็คกทมครับท่าน
ข้ามถนน
ขอบคุณ
ให้ข้ามสะพานพุย
นายนะ
โอ้โห
อะไร
ไอแบบนี้หรือเปล่าที่คนแถวนี้เขารู้ว่ารักยิ้มมาแล้วหนีกลับกันหมด
แต่คงจะเป็นเพราะแบบนี้แหละ
โอ้โหจะบ้าหรือไงแล้วจะออกก็ไม่เรียกปล่อยกูยืนคุยกันลิเกข้างหลังหันมาเอาที่ผายรักยิ้มไปไหนแล้ว
อ่ะก็หล่อกว่าพระเอกอ่ะก็ต้องกีดกันเป็นธรรมดา
จะมากีดกันอะไรนักหนา
เมื่อกี้เนี่ยออกมาคนเดียวกำลังสง่าเลย พอออกมาด้วย
เป็นไง
สง่างามเลย
สง่างามจะบ้าหรือไงเราท่านผู้ชมเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
ในเมื่อท่านผู้ชมเยอะกันขนาดนี้
เราจะทำไงกันดี
เราไม่ปล่อยให้ลิเกข้างในออกร้องเพลงแม่งตรงนี้เลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นจัดรายการเสียงเพลง
สวัสดีครับป้าไปไหนมา ไม่เจอตั้งนานเฮ้ยพวงมาลัยขายดิเฮ้ยไอ้เหี้ยพอกูร้องไปไม่ขายกันล่ะ ที่ผายยิ่งหาค่าน้ำมันกลับบ้านอยู่เนี่ยสองคนเอาให้ลืมเลย
เอาให้สองคนเลยนะ
ไม่ต้องปล่อยหัวหน้ามันออก
เอาไหนๆก็ออกมาราชนีเกลิกร้องเพราะๆอ่ะร้องก่อน
เอานะ เอาสักหน่อย ชักแน่นชุดเลย เมื่อคืนผมฝันกันพี่กล ฝัน ว่าขับรถยนต์ ขึ้นไปบน ท้องฟ้า จะเบรกเท่าไร รถมันก็ไม่หยุด เลยไปชนเอาตูดเทวดา เข้ามาด้านในเลยนะครับเข้ามาด้านในนะ
มาแล้วก็กลับเรียนเชิญ
ครับผม ฝันอย่างนี้ ดูท้ายทะเบียนรถกันให้ดี
รถใครครับ
เอาไปแทงกันให้ได้ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าครับผมเองครับโดนกินมาแล้วสามงวดอาจจะออกงวดนี้ก็ได้
ผมว่ามีสองอย่างแหละถ้างวดนี้หวยไม่ออกรถคุณก็งวดนี้ไฟแนนซ์มายึดรถคุณแน่
นี่อะไร ไอชิบหายเอาไปแอบตรงไหนแล้วแอบไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องกลัว มาเอาไปแอบเรียบร้อยแล้ว
เอาแบบเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
หัสเดิมทีข้าพเจ้าอังสุมา
เราอันสุไป
ฮะ
เราอันสุไป
ใครมาใครไป
เองมาข้าไป
เอ๊ะยังไงใครบอกให้กูเป็นพระเอกทั้งนั้น
อ่ะ
พอบอกมีเสื้อเพชรหน่อยจะเป็นพระเอกให้ได้เลยกู ล้อเล่นล้อเล่น
ทุกวันนี้เราสองคนนะครับผมมีชื่ออังสุมาอังสุไป
ชื่ออังสุปา อ่ะฮะ
เราสองคนเนี่ยเป็นผัวเมียได้เสียกันมานานหลายปี
จะบ้าหรือไงเราไม่ใช่ เราเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
มึงจะจะเล่นอะไรตกกระปอกกระตูดกูอยู่เรื่อยเลย
หยอกไงหยอกนี่ทุกวันนี้อังสุไป
อ่ะฮะ
เราเลยมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนแต่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ข้าน้อยใจมากที่สุด
อะไรอ่ะ
อ่ะพี่มินทราไง
เออ
ออกจากวัดไปเนี่ยว่าถ้าได้ดิบได้ดี จะกลับมารับเราสองคนไปเป็นทหารไปเป็นรั้วของชาติ
พี่มินทาจะบอกเอาไว้นานแล้วตั้งแต่เราเป็นเด็กวัด
ใช่
จนวันนี้เป็นผู้ใหญ่วัดแล้วกูยังไม่เห็นพี่มินทามาเลย
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วมึงจะเอายังไงดีถ้าเกิดพี่มินทาไม่มากูไม่แก่ตายเป็นผู้ใหญ่วัดกันแล้วเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราสองคนเนี่ยคงอยู่ที่นี่ไม่ได้
อ่ะฮะ
ออกไปเผชิญโชคภายนอกวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเราสองคนดวงดีคงจะมีงานดีๆทำ
กูไปด้วย
แล้วชักชวนชวนกันชัก
เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่าชักใครชักมันจะมาชวนกันชักอะไร
อ้าวเราเคยแข่งกันอยู่นะ
มึงบ้าหรือเปล่าพูดคนเยอะอายเขา
อายทำไมก็เราเคยแข่งกันจำไม่ได้ตอนที่แข่งกันชักอะ
แข่งชักอะไร
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ชัก
ที่ลงมาแรงๆแล้วไปซื้อว่าวมาชักเล่นข้างหลัง
อ๋อ ชักว่าว
เออว่าวสุรา
เออว่าวชักยังไงวะชักว่าวชักอย่างนี้ใช่ไหมเออหายห่วงหน่อยไปไปไป
ใช่ เออ เรามาพา เอ
ไปไหนไปด้วยกัน
มุ่งหน้าไป เอ
อากาศร้อนหน่อยนึงนะ
มุ่งหน้าไป
เดี๋ยวสักพักจะเปิดตรงนี้ออกแล้วนะครับ
ในวังหลวง ไปเผชิญโชคภายนอก
เพื่อจะเจอสิ่งดีๆครับ
อย่างน้อยถ้าอยู่แบบนี้เราต้องอดตายแน่
ใช่
เออเรามาพา มุ่งหน้ากัน สู่วังหลวงไป
ไปกันเถอะอ่ะ อากาศร้อนเหลือเกินโอ้โหพ่อคุณให้รำให้ตูดย้อยกันไปเลย ขยันนะเนอะ